อ่ะก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Sims สี่ กันนะครับผม อันนี้เราก็ได้สร้าง character เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับเงิน สองหมื่น ในเกม ทีนี้มันมันก็เหมือนจะให้เราเลือกว่าเราอยากอยู่ทำเลไหน ในเมืองนอกเมืองทะเลทรายอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเกมมันเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เราก็เหมือนอารมณ์แบบเหมือนเลือกเซิร์ฟเวอร์ว่าเราจะตั้งอยู่จุดไหน สร้างครอบครัวอยู่ที่ไหน จริงๆมันน่าจะมีเวอร์ชั่นภาษาไทยนะ สำหรับคนที่ชอบเล่นภาษาไทย ต้องดูก่อนว่ามีปะ tutorial ก็มี ไม่มีอ่ะ ไม่มีเกี่ยวโหมดภาษาก็คือภาษาอังกฤษล้วน นี่ medium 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 high โอเค ตามนั้น ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ โอเค เราจะอยู่จุดไหนดี อันนี้คือจุดที่มันกำหนดให้เราอยู่ใช่ป่ะ งั้นผม โอ้ สามพัน อันนี้ แปดพันห้า เริ่มต้นด้วยเงิน สองหมื่น เอาไงดีวะ ด้านไหนดี เอาพื้นที่ใหญ่หน่อยแล้วกัน ผมเอาตรงนี้ แล้วก็กดไป ช่วงเริ่มต้นมันจะเป็น tutorial ก่อน มาแล้ว อันนี้คือพื้นที่บ้านของเรา มาเลยของขวัญ จุดเริ่มต้นของชีวิตของผมนะครับผม มาเลย อันนี้ sound good ก็คือปรับพวกเสียงพวกอะไรพวกนี้นะ Go home ประเด็นคือพื้นที่แม่งใหญ่ ใหญ่เกินอะ แล้วทีนี้ผมยังไม่มีบ้านนะครับผม ผมจะต้องทำยังไงดี ตอนนี้ผมเหลือประมาณ หมื่นหกพัน มีกล้องถ่ายรูป อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยรู้คำสั่งมันสักเท่าไหร่นะ โอเค สิ่งที่เราจะต้องทำคือการสร้างบ้านก่อนอันดับแรก มีบ้านสำเร็จรูปให้เราบอกว่าวะเนี่ย เฮ้ย ไม่มีว่ะ เอาไงดี เอาไงดี เออ พื้นที่บ้าน นี่ไง นี่ไง ตัวบ้าน โถ ทำให้ ทำบ้านให้ผมหน่อยก็ไม่ได้นะ อันนี้เซฟ นี่ไงพื้นที่บ้าน โอเค ทีนี้ <coughs> เราจะมาดูกันว่าจะเอาบ้านแบบไหน ดับแรกพื้นที่บ้าน อ๋อ มันมีให้เลือกอย่างนี้เลยว่ะ ดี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  มีต้องมูต้นไม้ด้วย อันนี้ก็คือแบบถูกๆกระจอกกระจอกกันหรือเปล่า ศูนย์ <laughs> มันก็หมุนไปได้งั้นๆแหละ <laughs> อ๋อ เพิ่มขนาด ปรับขนาดพื้น จะเอาติดดินหรือจะเป็นชั้น อ่า ได้หมด แจมโคตร อ่า ทีนี้ก็ เราก็จะ copy มาสร้างขนาดบ้านเราก่อน อันดับแรก โอเค อันนี้เราจะสร้างประมาณนี้ก่อน อันนี้ก็คือหนึ่งห้อง ว้าว ใหญ่ว่ะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ว้าว อย่างแจ่ม บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ อื้อหือ ใหญ่จริง <laughs> โอเค ทีนี้เราก็จะมาสร้างพื้นละ ตัวอาคาร ตัวอาคาร หกสิบเหรอ ไอ โอเค ทีนี้ทำไงต่อวะ บ้านที่มีกำแพง แต่ไม่มีหน้าต่าง โอเค เราก็ต้องมาเอาประตูหน้าบ้านก่อนอันดับแรก ประตูหน้าบ้านอันไหนดี โหยห้าร้อย กูว่าสร้างถูกๆก่อนดีกว่าวะ มีประตูห้องน้ำด้วย อันนี้เอาเริ่มต้นเบสิกก่อนเลยดีกว่า ถูกๆ อืม ต่อมาหน้าต่าง หน้าต่าง อันนี้ผมจะสร้างด้วยงบแบบประหยัดประหยัดก่อนแล้วกัน งบแพงไม่ไหว หน้าต่าง เพื่อให้แสงเข้ามาในบ้านก่อนอันดับแรก อ้ายไม่ได้วะ โอ้ยเหมือนงงกับปุ่มอะ โอเค อย่างน้อยก็ต้องมีแสงสว่างลอดช่องเข้ามาก่อน บ้านมันจะได้สว่าง ต่อมาเป็นอะไรดี หลังคา หลังคาแบบไงดีวะ อ่า เอาแบบไหนดี เอาแบบ เอาแบบนี้ดีกว่า ถูกดี เอาศูนย์ดอลศูนย์ดอล อ๋อ มันก็ต้องบวกไปเรื่อยๆ ไอ้หยา ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราก็เอาอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เอ้ย หลังคาค่อย อืม ไหนดูดิ ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหมือนหลังคามันจะเกินว่ะ เกินมาหน่อย <laughs> โอ้ย งงว่ะ อ๋อ มันปรับได้ ปรับได้ ปรับได้ ปรับให้พอดี เอา แล้วไม่ลง เออ พอดี พอดี อืม ประมาณนี้ เออ จริงๆเราก็ลากยาวเลยก็ได้นี่หว่า ต้องไปเสียเวลาทีละอัน นี่เราก็ลากยาวมา อย่างนี้ โอเค ลบก่อน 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 ชีวิตเราจะยืนรอดต่อไปหรือไม่ ขึ้นอยู่กับมัน โอเค ได้แล้วหลังคาทรงสูง อืม อืม มันก็คงชี้อะไรให้เราทำไปเรื่อยเปื่อยละ โอเค ตามนี้ ทีนี้เราก็เฟอร์นิเจอร์ภายใน ตู้เย็นจำเป็นมาก อายมันมองไม่เห็นว่ะ เราก็ต้องออกจากหมวดนี้ก่อนปะ ออกจากหมวดสร้างบ้าน ไหนวะ ออกไง มีทุบกำแพง ว้า อันนี้ก็คือแบบตัวอย่างบ้าน ซึ่งยังไม่มีอะไรเลย นี่ก็ กลางวันกลางคืน อื้อหือ มีเลือกให้ดูตัวอย่างได้ด้วย โอ้ย อย่าเพิ่งปลื้มใจ อย่าเพิ่งปลื้มใจ ออกยังไงก่อนดีกว่า <coughs> ออกยังไงก่อนดีกว่า เร็วๆ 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 วันนี้เราคงจะสร้างบ้าน ห้าพัน โอ้ เตียงนอนมีเตียงนอนด้วย เออ เข้าไม่ได้วะ อันนี้ โอเค อันนี้มันก็เหมือนเลือก ก็เลือกเลือกไป อืม ตอนนี้เงินเราก็เหลือประมาณนี้ หมื่นสอง อืม ประเด็นคือเข้ายังไงวะ เดี๋ยว อืม เอากดไม่ได้ด้วย ยังไงใครช่วยที ใครช่วยทีอยู่ กูจะเอาตัวละครเข้าไปในบ้าน นี้เราก็จะใส่ตู้เย็นกันนะครับผม โหแพงอ่ะ แพงมาก เราก็ต้องเอาตู้เย็นถูกๆก่อน เออ แล้วก็ โต๊ะ อืม เอาถูกๆไปก่อนแล้วกัน พวกนี้มันต้องวางพวกอุปกรณ์ครัว แล้วก็เตาไมโครเวฟ โอเค เครื่องทำกาแฟ ประมาณนี้ป่ะ อ่างล้างจาน เราต้องมีอ่างล้างจานด้วยนะ ถ้าไม่มีเราก็จะแย่ เอาแบบถูกไปก่อน ล้างจานล้างมือ อืม แล้วก็ เตาย่าง สี่ร้อยเลยอ่ะ นี่แบบ กูโคตรผ่านเงินเลยมั้งเนี่ย <laughs> ตอนนี้รู้สึกจะโคตรผ่านเงินเลย ถังขยะ เอาเอาแบบถูกๆไปก่อนแล้วกัน สุขอนามัย อ่า ห้องน้ำห้องน้ำเออห้องน้ำ ห้องน้ำย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีกว่ามะ เป็นตู้อาบน้ำ โอ้สามร้อยเลยวะ ส้วมส้วม สองร้อยห้าสิบ อืม แล้วก็ ตู้อาบน้ำ สามร้อย เออ มันก็จะดีนะ แล้วเรายังขาดอะไรอยู่อีกวะ เตียงนอนมีแล้ว โคมไฟ โคมไฟ โอ้สองร้อยเลยวะ เราก็ซื้อได้แค่ถูกๆเนี่ยแหละ เอาถูกๆไปก่อนเอาถูกๆไปก่อนแล้วกัน เออถูกๆไปก่อนถูกๆไปก่อน โต๊ะกินข้าว สองร้อย ตังค์ยังหมดแล้ววะ <laughs> อ่ะโอเคก็เก้าอี้ อายไม่เอา เอาแบบดีๆหน่อย โอเค ตามนี้ ขาดอะไรอีก โต๊ะคอม โอ้เจ๋งดีว่ะมีโต๊ะคอมด้วย แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ โอ้ยแพงอ่ะ ใช้แบบถูกๆไปก่อนแล้วกัน มีตังค่อยว่ากัน โอเค ประมาณนี้ อืม ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็ โอเคเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการเข้ามาดูในบ้านเราตัวเอง เอามาถึงมันก็อาบน้ำเลย ว้า อาบน้ำยังมีความสุข มีเซ็นเซอร์ด้วย แล้วก็ส้วมอยู่ใกล้ๆ อันนี้ก็คือบ้านของเราอยู่กันแบบว่าสบายตัวสบายตัว จริงๆมันเลื่อนขึ้นข้างบนได้เปล่าวะ หน้าต่างก็แบบผิดเพี้ยนมากเลย <laughs> อันนี้ก็คือเป็นบ้านตัวอย่างของเราที่เราจะใช้อยู่อยู่อย่างนี้กันไปก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มีอัปเกรดตู้เย็นด้วยว่ะ โอเค แล้วก็ โอเพน ไม่มีอะไร มันก็น่าจะไม่มีอะไรแหละ เดี๋ยวเราขอดูก่อน ว้าว ก็จะมีพวกรายการอาหารเข้ามาด้วย เครื่องทำกาแฟ อันนี้ก็คือไฟมืด ไมโครเวฟ อ๋อ นี่ไงพอเราได้เครื่องทำกาแฟ มันก็จะเสียตังค์ว่ะ น้ำร้อน ได้แล้ว ได้กินกาแฟแล้ว ดูดิ ยังไงต่อ มันจะเดินไปไหน เอ้า <laughs> เราก็จะดูมันเดินอยู่อย่างนี้ โอเค ให้มันอยู่ในบ้านก่อน ทีนี้เดี๋ยวเราวางแผนว่าเราจะทำยังไงกับบ้านให้มันสว่างมากขึ้น นี่ไง แอฟเฟลต ว้าว แจ่มโคตร ทีนี้มันเราจะไปตลาดซื้ออะไรกันหรือเปล่า ต้องมี โอเค เดี๋ยวเราจะต้องติดไฟ ติดไฟเพิ่ม รู้สึกว่าโต๊ะกินข้าวเรามันจะมืดไป ต้องหาไฟ นี่เลยโคมไฟ เหมือนเดิม มีโคมไฟกระจอกกระจอกเนี่ย สว่างสองโต๊ะ เออ จริงมันมีไฟที่มันสว่างกว่านี้ไหมวะเนี่ย เออ นี่ไง เออ ให้มันสว่าง โอเค ประมาณนี้ เป็นไง บ้านเราดูดีขึ้นมาทันทีเลย บ้านเรามีไฟสว่างแล้ว อ่ะ ทีนี้มันจะมี quest อะไรด้วยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้บรรยากาศรอบบ้านเราก็มีผู้คนหลากหลาย มีผู้คนหลากหลายจริงๆอ่ะ เออ โชว์กล้าม เออ กูแข็งแรง กูแข็งแรงที่สุด บ้าบอคอแตกมากเลย เออ แล้วก็นั่งกับพื้น <laughs> เอ้ย มีจอยเคเตอร์ด้วย โอเค แต่ยัง เรายังไม่เอาดีกว่า เรา มันให้เราดูเฉยๆอืม โอเค ทีนี้เราจะไปไหนดี กดรูปรถ นี่ไง อันนี้คือบ้านของเรา จริงๆเราอยากไปพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนะ พื้นที่ว่างแบบอย่างเยอะ มีแผนที่โลกด้วย มันก็อารมณ์แบบเหมือนเป็นเซิร์ฟเวอร์ป่ะ อันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ของเรา อืม ก็มีให้เลือกหลากหลาย เอ้ย มีโทรศัพท์ว่ะ กดรับ ได้แล้ว ได้เงิน โอเค ซ่อมบ้าน ครับ Object ประเด็นคือตัวเราไปไหนวะ เฮ้ย ตัวเราหาย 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 ครับ Object ได้ประมาณสองร้อยห้าสิบ อ๋อ นี่เราก็จะทำ quest quest ประมาณนี้ป่ะ เย็ด ไปเลย ตัวเราอยู่ใส เอ๊ะ ถ้าเดินกลางถนน เราจะโดนรถชนตายเปล่าวะเนี่ย <coughs> วิธีการ craft object เหรอ ต้องหาอีก โอ้ย เฮ้ย มันจะปวดขี้ว่ะ เหมือนมันจะปวดขี้ ก็โอเค ตอนนี้เราก็ได้มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับผม แม่งคุยกันสนุกสนาน มาเคาะประตูว่าเอาเอาเอาเหี้ยนั่นต่อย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 กันเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมมึงต่อยกันเนี่ย เอา มึงคุยกันยังไงเนี่ย <laughs> ทำไมคุณถึงได้ เฮ้ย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  อ้าวชนะเฉย อ้าวแล้วให้มันเข้ามาในบ้านได้ไงเนี่ย ให้เข้ามาในบ้านได้ไง โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย รู้สึกมันจะปวดขี้แล้วว่ะ ไปไปไปขี้ไปขี้ไปขี้